เนี่ยหนูเห็น
จุดคู่หนึ่งจ้ะ
นะ
อุ้ยตกใจหมดเลยไฟหนูติดไฟให้ยังไม่ไฟอยู่ไหน
ไปนะหมอแม่น
เอาแม่หยิบไฟไปยัง
ไฟมาแล้วมา
จุดคู่หนึ่ง
เอาแม่ยังไม่
มาเร็วๆไปแล้วไปแล้วมา
ถ่ายยังนั่นนะ
จุดคู่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เข้ามาหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาขอหวยกันนะคะก็จะวันหวยออกแล้วอู้ตกใจหมดนะคะหนูชื่อโซดา
นะ
ชื่อเมย์นะคะ
ก่อนอื่นเราต้องจุดเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนอันนี้ต้นมะขามหวาน
ใช่ตัวขา
ต้นมะขามหวานเนาะ
ก็เก็บดอกไม้ไปหัน
ใช่ไหม คนละทูบนะ
เอาจุดเทียนบอกก็ได้เอา
นี่ของหนู
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเด้อให้เอา อันนี้เรียกมันมาเด้อวันนี้ เอาเทียนวางโซดาวางข้างล่างอันนี้จะวางข้างล่าง
เสียบลงไปเอาจุดคู่หนึ่งนั่น
โอ้ไม่ได้เหรอ
เอาวางเสียบข้างล่างไป
เอาเจ้าที่เจ้าทาง บอยแม่ไม่ไปบอกเลขเขาแน่ ทุกข์ทั้งยาก ตั้งกล้า
นะคะเราจุดเทียนเสร็จแล้ว
มันดูอยู่
คนละอันนะคะนี่ของหนูจุดล่างของอาแมนจุดบนนะคะจุดบนต้นมะขาม ทำอยู่นี่ นี่มาอยู่ทำให้
เดี๋ยวมาอยู่นั่น
เสียบลงดินนั่นตัว
นี่มาอยู่ทำให้ดู
เอาเสียบตรงนี้ได้เนี่ย
ตรงนี้เหรอ ไม่ได้
เอาวางไว้ก็ได้ให้เอียงก็ได้ เอียงใส่อ้าว
เสียบลงดิน
โอเคหลังจากนี้เราก็จะมา นี่ได้ไหมตรงนี้เนาะ ตรงตาเลย
มา โอ้นี่ก็จะนี่มันไม่เดี๋ยวเราใช้แป้งกัน นี่เราใช้แป้ง เราใช้แป้งตางู เราใช้แป้งตางู ตางูแป้งเย็นนะคะ เด็กอะไรกันนี่ นะคะที่เราจะเอาตรงนี้เลย
เอาแป้งมาใส่
เอาไม่เอาขูดเหรอ เนี่ยไม่อะไรนะไม่ขัดนะ ขัดไหม
เอาใส่ดูสิ
ขัดไหมเนี่ย
จะขึ้นไหม
ให้มันเรียบ เรียบก่อน
เอาขัดด้วยขัดด้วยฮะ
มา
เอา โอ้ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวเราขัด
เอา ใส่สิ
ใส่ไม่เทใส่น้ำเลยเหรอ
เอาใส่มือก่อน
ใส่มือ พอละ มันหมด เอาอีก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 เอาเยอะๆเร็วมันยังไม่ขึ้นเลย ต้องให้
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมันอยู่ไกลใช่ไหม
ใช่
ต้องไปเอากล้องมาใกล้ๆ
ไม่ อ๋อหนูลืมใส่รองเท้าเอามันได้ใส่เกิดไปแล้วหนูจะอยากได้เทียน
เออซื้อมาไว้แค่นั้นก็ไต่เอามาไต่เอาเห็นแล้วก็เอามา
ไม่ใช่ลมที่แต่ว่า